สวัสดีค่ะ นักศึกษาทราบไหมคะว่า รถยนต์เรานะคะ มีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะ ให้อยู่กับเราได้ยาวนานนะคะ และมีวิธีการตรวจเช็คนะคะ รถยนต์อย่างไร เป็นวิธีการเบื้องต้นนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการตรวจเช็คนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเบื้องต้นค่ะ ค่ะ วิธีการดำเนินงานขั้นตอนแรกนะคะ คือนักศึกษาเห็นไหมคะว่ารถยนต์นะคะ ต้องจอดในบริเวณที่ราบนะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คนะคะ ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ สิ่งที่นักศึกษาที่ต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือผ้าเช็ดมือนะคะ และอย่างที่สองก็คือถุงมือนะคะ อย่างแรกเราต้องสวมถุงมือก่อนนะคะ การไม่ให้มือเราเลอะแล้วก็ ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะพามาสาธิตวิธีการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ของรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ บริเวณที่ตรวจเช็คนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นักศึกษาจะเห็นก้านตรงนี้นะคะ อยู่บริเวณใกล้กับห้องเครื่องนะคะ ให้นักศึกษาดึงก้านออกมานะคะ แล้วก็ทำการเช็ดนะคะ เช็ดแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คว่าปริมาณน้ำมัน อยู่บริเวณที่ตรงเกณฑ์หรือไม่นะคะ วิธีการตรวจเช็คนะคะ นักศึกษาเห็นไหมคะว่าน้ำมันเครื่องจะอยู่บริเวณที่จุดที่2นะคะ ซึ่งแปลว่าน้ำมันเครื่องนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีแล้วค่ะ หากน้ำมันเครื่องอยู่ที่ปลายเกจวัดน้ำมันนะคะ หรือว่าบริเวณจุดที่1ควรเติมน้ำมันเครื่องได้แล้วค่ะค่ะ อาจารย์จะพามาดูระบบระบายความร้อนนะคะ อันนี้นะคะที่นักศึกษาเห็นคือถังพักน้ำหล่อเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเกณฑ์วัดระดับนะคะ ของระดับน้ำหล่อเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว F นะคะ และน้ำอยู่บริเวณตัว F พอดีนะคะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะคะ หากว่าต่ำกว่า F หรือว่าอยู่บริเวณ L นะคะ คือน้ำหล่อเย็นนะคะ มีปริมาณที่ต่ำควรรีบเติมน้ำหล่อเย็นนะคะ การที่เราจะตรวจเช็คถังพักน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำเตือนอยู่นะคะว่าห้ามเปิดในขณะที่เครื่องร้อนนะคะ เพราะว่าแรงดันนะคะ จากภายในหม้อน้ำอาจจะทำให้เกิดได้รับอันตรายได้ค่ะ นี่นะคะ วิธีการตรวจเช็คนะคะ ดูสีน้ำอึ๊บนี่นะคะ น้ำหล่อเย็นนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเติมนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ อาจารย์จะพามาดู น้ำมันเบรกนะคะ น้ำมันเบรกนะคะ ให้นักศึกษาดูบริเวณนี้นะคะ จะมีขีดนะคะ วัดปริมาณน้ำมัน นักศึกษาเห็นไหมคะว่าจะมีรอยดำๆนะคะ อันนั้นก็คือน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกนะคะ ไม่ควรต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ อันนี้คือมิลนะคะ ถ้าเกิดว่า ขีดของน้ำมันเบรกนะคะ น้อยกว่ามิล นั่นบ่งบอกได้ถึงว่า ผ้าเบรกนะคะของเรา เริ่ม ใกล้จะสึกหรอแล้วค่ะ ต้องทำการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู วิธีการตรวจเช็คนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะนักศึกษา นี่ จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆเลยนะคะ เบื้องต้นก็คือ เราเปิดฝานะคะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าในรถยนต์คันนี้นะคะ คือน้ำแห้งคือไม่มีน้ำเลย อันนี้คือนักศึกษาควรต้องเติมน้ำนะคะ เพื่อ
ค่ะเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะคะ
ที่เวลาเราจะทำความสะอาด กระจกรถยนต์นะคะ
ทีนี้ที่ขัดกระจกของเรานะคะก็จะทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
น้ำตรงนี้นะคะจะ ไปเป็น หน้าที่
เมื่อกระจกของเรานะคะ
ชะล้างให้
มีแมลงหรือว่ามีสิ่งสกปรกติดอยู่นะคะ
กระจกเรานะคะ
น้ำที่กักเก็บบริเวณหน้าห้องเครื่องนะคะ ก็จะทำหน้าที่ฉีดทำให้กระจกของเราสะอาดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู กระปุกนะคะ น้ำมัน power หรือว่า เป็นที่เก็บน้ำมันพวงมาลัยนะคะ นี่นะคะ วิธีการตรวจเช็คนะคะนักศึกษาจะมองด้วยตาเปล่าได้นะคะ แล้วก็จะมีขีดวัด นี่นะคะ เวลาร้อนนะคะ น้ำมัน power จะขึ้นมาบริเวณนี้ ขีดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าระดับเครื่องมีอุณหภูมิที่ปกตินะคะ น้ำมันนะคะจะอยู่บริเวณขีดนี้ ขีดที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าขีดที่2นักศึกษาควรรีบเติมน้ำมัน power นะคะ เพื่อการบำรุงรักษา และก็การใช้งานได้นานนะคะของรถยนต์ นี่นะคะ วิธีการ ดูน้ำมันนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจเช็คลมยางนะคะ โดยการตรวจเช็คลมยางแต่ละรุ่นนะคะ จะมีตัวบอกนะคะอยู่ด้านประตูของคนขับค่ะ นั่นคือแรงดันนะคะของลมยางนะคะ ภายในล้อรถแต่ละรุ่นนะคะ การตรวจเช็คนะคะก็คือ แตกรอยงานและยางแบนค่ะ ค่ะ การตรวจสอบแบตเตอรี่นะคะ โดยการตรวจสอบระดับน้ำกลั่นและทำความสะอาดนะคะของขั้วแบตเตอรี่ และใช้มัลติมิเตอร์นะคะ ตรวจวัดค่าแรงดันไฟฟ้า ตั้งค่ามัลติมิเตอร์นะคะ ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่หมวดวัดแรงดัน ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ DC โวลต์ โดยเลือกช่วงวัดนะคะที่สูงกว่า 12 โวลต์ เช่น 20 โวลต์ วิธีการใช้นะคะนำสายวัดสีแดงของมัลติมิเตอร์นะคะ ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ และนำสายวัดสีดำนะคะของมัลติมิเตอร์ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ เกณฑ์การประเมินสภาพแบตเตอรี่นะคะ 12.6 โวลต์ ถึง 12.8 โวลต์ขึ้นไป แบตเตอรี่อยู่ในสภาพดีและมีประจุเต็มค่ะ 12.4 โวลต์ ถึง 12.6 โวลต์ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพดี แต่ประจุอาจจะลดลงเล็กน้อย 12.2 โวลต์ 12.4 โวลต์ แบตเตอรี่มีความจุเหลือน้อย ควรชาร์จใหม่หรือเตรียมเปลี่ยน
ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ อาจารย์จะพามาดูวิธีการ ตรวจเช็คกรองเบื้องต้นนะคะ ของรถยนต์กรองของเรานะคะ จะอยู่บริเวณนี้ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะคะ ก็คือเราจะนำผ้านะคะนำผ้าสะอาดนะคะ เช็ดบริเวณกรองนะ เพื่อ ตรวจเช็คนะคะว่ากรองมีการรั่วไหลของน้ำมันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ากรองมีการรั่วไหลของน้ำมันนะคะ ควรเข้าไปที่ศูนย์ หรือว่า เปลี่ยนกรองใหม่ได้เลยค่ะ ค่ะ การบำรุงรักษาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ที่ใช้กับรถนะคะ รถยนต์ตามระยะเวลาหรือเวลาที่กำหนดนะคะ นักศึกษาทราบไหมคะว่าระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ที่เหมาะสมของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หรือว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนอะไรแต่ละทีควรมีระยะเวลาเท่าไหร่ วันนี้อาจารย์จะมาบอกนะคะว่าการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตามระยะเวลาหรือเวลาที่กำหนดนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อให้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คงสภาพที่พร้อมจะให้ใช้งานได้ดีที่สุด แล้วก็ยังช่วยปกป้องการชำรุดที่เสียหายนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในอนาคต ทำให้เกิดความมั่นใจต่อสภาพของเครื่องยนต์ให้มีความปลอดภัยนะคะ แก่ผู้ขับขี่ การบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ตามระยะเวลาหรือ ที่กำหนดไว้จะถูกกำหนดขึ้นตามสภาพการใช้งานของเครื่องยนต์ รวมถึงการสึกหรอหรือชำรุดเสียหายนะคะ ไปตามระยะเวลาของชิ้นส่วนที่จะต้องทำการเปลี่ยนออกหรือบำรุงรักษา ดังนั้น ผู้ผลิตเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ที่ใช้กับรถได้กำหนดเป็นตารางบำรุงรักษาไว้ในคู่มือการใช้รถยนต์สำหรับผู้ใช้รถนะคะ ในตารางนั้นจะกำหนดหัวข้อการบำรุงรักษา ตามระยะทางและเวลาในการบริการชิ้นส่วนต่างๆ ให้ตรงกับสภาพการใช้งานและภูมิอากาศ เป็นหลักนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ใช้รถยนต์ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับภาพวิดีโอบางส่วนนะคะ เครดิตจากพี่ๆช่องด้านนี้ค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวเจ้าทรัพย์ฟุ้งเฟื่องนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ